สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีนะครับ คลิปนี้เราก็วิเคราะห์ในเรื่องของชาวราศีเมษนะครับ กับดาวราหูที่ย้ายนะครับผม ดูกันหน่อยนะครับว่า จะเกี่ยวอะไรยังไงนะแน่นอนนะครับก็คือดาวราหูจะย้ายวันที่ 10 กันยายนนะฮะ ก็อยู่ในภพของการเงินนะครับ นั้นชาวราศีเมษเนี่ยเนื้อเรื่องจะต้องเป็นเรื่องเงินของตัวท่านแล้วล่ะนะครับ ในช่วงข้างหน้านี้ต่อไปนะครับผมแล้วก็ ที่ผ่านมา ใช่ไหมครับก็คืออยู่ในภพของสหชะ ในความหมายคือหนึ่งเพื่อนฝูงมิตรสหายนะครับหลายๆท่าน ดีไหมนะฮะมาระวังในเรื่องการผิดใจนะฮะในความหมายของการศึกษาการพูดคุยหรือหลงเชื่อนะฮะ ตรงนี้นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านไปแล้วนะครับหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะชาวราศีเมษ แน่นอนครับ ดาวราหูอยู่ในภพลาภะคือดาวเจ้าเรือนเดิมนะครับตอนนี้จะโคจรอยู่ในเรือนการเงินของคุณนะครับแต่สภาพหรือเขาเรียกว่าในศัพท์นะครับก็เรียกว่า เป็นดาวเจ้าเรือนนิจนะฮะอยู่ในภพของการเงินคุณ ก็ดูฟังแล้วก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับ นั่นคือความหมายนั้นนะครับผมแน่นอนครับก็คือสภาพของการเงินของตัวท่านนะครับสืบเนื่องมาได้เลยนะครับว่าเกิดการฟ้องว่าเอ๊ะตัวชะตาช่วงนี้การเงินเนี่ยฝืดเคืองไหมระมัดระวังหน่อยนะฮะช่วงนั้นนะครับผมแล้วก็ ความหมายของดาวราหูก็หมายถึงมีความกันนะฮะเป็นเรื่องของการเงินนี่แหละที่เราจะต้องเรียกร้อง นะเป็นลาภะของเราที่ควรจะได้นะฮะเป็นสิทธิ์ของเราอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับในความหมายนั้น แต่ถ้าเกิดเราจะไปทำธุรกิจแม่ ดาวราหูมาค้นทรัพย์เรานี่ก็เรียกว่าทำให้การเงินเราเนี่ยถ้าสืบเนื่องนานๆนะ ก็เสียหายได้นะครับผมตรงนี้ แต่ถ้าเกิดดาวราหูพื้นฐานเดิมของคุณดีนะครับ สองดาวศุกร์ของคุณดีด้วยนะยังเรียกว่าฟันฝ่าไปได้ ถ้าสองอย่างทั้งดาวศุกร์คือดาวที่เหลือการเงินเลยเสีย และดาวราหูที่เคยเสียโคจรกลับมาหาเราอีกแม่มันก็เหมือนเรียกว่าเจอปัญหาอุปสรรคนะครับแน่นอนนี่คือด้านหนึ่งนะฮะ แต่หลักๆมาระวังกันหน่อยในเรื่องการปัญหาการเงินนะครับนั้นในเรื่องของการเสี่ยงธุรกิจยาวๆเนี่ยอยากให้ท่านนะครับเช็คดีๆนะครับตรงนี้เลย นะฮะแต่ถ้าเกิดเสี่ยงโชคลาภนิดๆหน่อยๆโอเคเป็นเรื่องของประเดี๋ยวประดาวนั่นแหละครับผมนะอีพงดาวราหูในช่วงของ10 กันยายนให้กับชาวราศีเมษนะครับบางท่านก็สวดรับส่งกันเลยนะครับอิทธิพลดาวราหูขอให้โชคลาภ เกี่ยวเรื่องเงินทองเข้ามาสักหน่อยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะก็ขอบคุณนะที่ติดตามชมกันมานะครับผมหมอณัฐวัฒน์และอย่างอนาคตก็จะทำรูปแบบใหม่ๆนะฮะให้มีสีสันหน่อยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ